เริ่มซอน
ซอน ที
ลา
ซอนลา ที
ดูนิ้วด้วยครับ
โด
โด
เร มี ฟา ซอน
อ้าวกลับซอน กลับเลยครับ
ซอน
ซอน
ฟา
ฟา ม
มี เร
กดตัวซอนใหม่อีกครั้งหนึ่งขากลับใหม่ เมื่อกี้กดผิดนิ้วใช่ไหมลูก
ซอน ซอน
ซอนผิดนิ้วฟา
ฟา
โอเค มี
มี เร
เร โด
โด
ที
ที
ลา
ลา
ซอน
ซอน
อ่า อันนี้เราเรียกว่า
สเกลสเกลซอน
สเกลอะไรลูกภาษาอังกฤษตัวอะไรครับ G
จี
สเกล
G เมลอน
G major เมลอนอะไรหรอ <laughs> ฮะอยากกินเมลอนเหรอ สเกล G
สเกล G major
โอเค